สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิงห์ผิว เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิค่ะ สาขาการท่องเที่ยวจัดประชุมสัมมนาและงานอีเวนต์ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สี่แล้วค่ะ ดิฉันเป็นชาวต่างชาติที่มาศึกษาในประเทศไทยค่ะ ตอนแรกเราเครียดมากเลยค่ะ ถึงว่าเราจะเรียนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าดิฉันพูดภาษาไทยยังไม่คล่องก็ก็เลยเขียนก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ แต่น้องสาวแนะนำให้ไปลอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิค่ะ เราเลยลองมาสมัครที่นี่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ไปสมัครถึงปัจจุบันนี้มีปีสี่แล้วค่ะ เรามีการพัฒนาดีขึ้นมากๆค่ะ ในด้านการเรียนและการสื่อสารภาษาไทยค่ะ และอาจารย์ยังคอยดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลืออย่างดีอยู่เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มหาวิทยาลัยมีโครงการ วี ทู เป็นโครงการที่ให้นักศึกษาจับกลุ่มค่ะ และช่วยเหลือกันไปจนกว่าจะเรียนจบค่ะ ทำให้เราที่เป็นชาวต่างชาติ มีเพื่อนๆคอยช่วยเรื่องเรียนตลอดเลยค่ะ ที่นี่อาจารย์ดี สอนดี เรียนดี เพื่อนดีค่ะ หากเพื่อนๆชาวต่างชาติหรือชาวไทยท่านใดกำลังจะหาเรียนที่ดีๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิค่ะ หากเป็นชาวต่างชาติทางมหาวิทยาลัยจะดูแลเรื่องวีซ่าให้ด้วยค่ะ